ฉันถามแก
อืม
ว่าทำไมเรียกยันต์ตะกร้อ
อืม
หลวงพ่อก็บอกว่านี่มันไส้หนุมาน
อ๋อไส้หนุมาน
และพวกครับพวกเรามันเรียกกันไปเองว่ามันเหมือนตะกร้อเลยเรียกยันต์ตะกร้อ
อืม
แต่อันที่จริงมันไส้หนุมาน
อ๋อ
ตี๋ใหญ่ตี๋ใหญ่ทัน
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนั้น
ตี๋ใหญ่นี่ เขามาธรรมดา
อืม
มาขอตะกรุด
อ่า สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังเข้าไปยังวัดกาหลงครับก็เป็นวัดของหลวงปู่สุดครับที่ก็เป็นเกจิอาจารย์ตั้งแต่อดีตที่มีเรื่องเล่าว่าเป็นพระอาจารย์ของตี๋ใหญ่นะครับนี่ก็เป็นทางเข้าไปยังวัดนะครับผม ตรงนี้คือด้านหน้าวัดครับวัดกาหลงเนี่ยก็จะเป็นวัดที่ไม่ได้มีรั้ว ขนาดนั้นนะครับเราสามารถขับรถมาจากตรงนี้ครับ แล้วก็เข้ามายังนี้ได้เลยครับซึ่งก็จะมีบ้านคนเนี่ยล้อมรอบนะครับ ซึ่งตัววัดก็จะอยู่เนี่ยครับถือเป็นวัดที่ไม่ได้มีรั้วอะไรนะครับก็จะหันหน้าไปสู่แม่น้ำตรงนู้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ซื้อธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้ครับก่อนจะเข้าไปยังวิหารนะครับผม ตรงนี้คือด้านในวิหารของวัดกาหลงครับเราก็จะเห็นรูปหล่อหลวงพ่อสุดนะครับอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งก่อนขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องจะจุดธูปเทียนด้านหน้าครับก่อนที่จะมาปิดทององค์พระ ด้านในนะครับผมซึ่งองค์พระ ที่เป็นองค์พระประธานคือหลวงพ่อแดงนะครับผมซึ่งอยู่ด้านบนนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะมีรูปหลวงปู่สุดด้วยนะครับที่ นะครับ วันนี้ก็เป็นวัดบ้านๆครับธรรมดาครับซึ่งตอนนี้กำลังมีการหล่อองค์หลวงพ่อสุดองค์ใหญ่ครับตอนนี้ก็เหมือนงานเนี่ยคืบหน้า ไปจนถึงตัวตรงฐานแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะรอสักพักหนึ่งก็น่าจะได้เห็น องค์หลวงปู่สุดองค์ใหญ่นะครับที่อยู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลวงพ่อแดงด้านบนครับอันนี้คือ รูปหล่อหลวงปู่สุดครับ นี่นะครับ ที่นี่ก็จะให้ทองปิดค่อนข้างเยอะครับผม อันนี้ด้านบนก็หลวงพ่อแดงก็จะมีบันไดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้คือหลวง ปู่แดงครับที่เป็นองค์พระประธานของวัดแห่งนี้ครับผมด้านในก็จะมีภาพจิตรกรรมแล้วก็ มีนะครับแต่ผมแพนให้ดูนะครับ ด้านในวิหารเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองจากวิหารตรงนี้ครับเราก็จะเห็น เจดีย์นะครับอยู่ด้านหน้าแล้วก็องค์หลวงพ่อที่เป็นรูปหล่อใหญ่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขาก็หล่อด้านฐานที่เป็นหน้าตักแล้วนะครับด้านขวามือเนี่ยเป็นโบสถ์ ซึ่งก่อนที่จะเข้าวิหารเนี่ยก็จะ ต้องมาไหว้จุดธูปเทียนตรงนี้นะครับ ก็จุดนี้ก็เป็นจุดธูปเทียนก่อนเข้าไปยัง วิหารเนี่ยนะครับ ซึ่งหน้าวิหารเนี่ยก็จะมีรูปเสือคู่อยู่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาด้านบนครับ ใกล้ๆกับ ที่เราไปไหว้ตอนแรกครับ ก็จะเก็บสรีระ หลวงพ่อไว้ ซึ่งเป็นกระดูกที่ มีการเล่าว่า สรีระของท่านเผาไม่ไหม้แล้วก็จะเหลือแต่กระดูกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปนะครับ ไปไหว้หลวงปู่สุด ซึ่ง เราเชื่อว่าเป็น อาจารย์ของตี๋ใหญ่นะครับ ด้านนี้คือศาลาด้านบนครับ ก็จะมีเก็บ อัฐิ สรีระสังขารของหลวงปู่สุดด้านบนนะครับ นี่ก็จะเป็นที่เล่ากันว่าสรีระของท่านเนี่ยกระดูกไม่ได้ไหม้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับ กล้องอาจจะสั่นไปนิดนะครับ แต่ อยากให้เห็นว่าเป็นยังไงบ้างครับ ด้านข้างก็จะมี รูปหุ่นขี้ผึ้งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีรูปเสือคู่นะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของหลวงปู่สุดเนี่ยนอกจากยันต์ตะกร้อแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเสือ นะครับผมเสือคู่นะครับ ครับผมด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้าง อัฐิของหลวงพ่อนะครับ อันนี้ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับเล่าว่า อัศจรรย์ร่างหลวงปู่สุดเผาไม่ไหม้นะครับ เทพเจ้าเสือเผ่น นะครับ ผมก็จะเป็น ข่าวในยุคปี อังคารที่3ธันวาคม2545ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวผมซูมด้านบนครับ เนี่ยนะครับ ก็จะ
นี่
คุณลุงนี่ ตอนหลวงปู่สุดท่านอยู่นี่จริยวัตรแกเป็นยังไงบ้างครับ เล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อสมัยโบราณนะ
อืม
ก็มีกุฏิ อยู่ตรงที่ ลานนั่นนะครับ
อืม
ที่เก่านะ
ครับผม
แล้วแกก็มา สร้างโบสถ์
อืม
สร้างโบสถ์เสร็จก็มาสร้างศาลา
อืม
แล้วก็ย้ายองค์อันเก่าไปไว้นู่น
อ๋อ
ครับ
ครับผม แล้วเรื่องยันต์ตะกร้อมาได้ไงคุณลุง
ยันต์ตะกร้อนี่ของแกเอง
ท่านคิดขึ้นมาเอง
ไม่ได้คิดมันมีภาพ
อ่า
แกเอาของเก่าอะ แกเอาแบบเนี้ยเป็นไส้หนุมาน ฉันถามแก
อืม
ว่าทำไมเรียกยันต์ตะกร้อ
อืม
หลวงพ่อก็บอกว่านี่มันไส้หนุมาน
อ๋อไส้หนุมาน
แล้วพวกครับพวกเรามันเรียกกันไปเองว่ามันเหมือนตะกร้อเลยเรียกยันต์ตะกร้อ
อืม
แต่อันที่จริงมันไส้หนุมาน
อ๋อไส้หนุมาน
ครับยันต์ตะกร้อเนี่ยไส้หนุมานและไอ้สองข้างที่เป็นแถวเป็นอะไรนะ
อ่า
เติมเอาเอง
อ๋อเติมมาเติมใหม่หลวงพ่อเติมใหม่
เติมใหม่ใครก็ชี้จะเอาไหมจะเอาไหมใครจะเอาไอ้นี่เดี๋ยวแกก็สักให้
อ๋อเหรอครับ
เอาไอ้นี่แกก็สักให้
อืม
เรียกว่าเติม
อ๋อ
บางคนก็ เอาหนุมานแบกตะกร้อก็มี
อ๋อเหรอครับ
ครับแต่ว่าน้อยคนนะ
อืม อ๋ออืม
นี่ของยันตะกร้อครับ
ยันตะกร้อนี่ก็เชื่อว่าเกี่ยวกับความอยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวอะไรนะครับ
ครับ อยู่ยงคงมันเมตตามหานี่มันอยู่ทุกอย่างกันเขี้ยวกันงากันได้ทุกชนิด
อืม อืม อืม
ของหลวงพ่อนี่นะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สุดแท้แต่
อืม
กันได้หมดจะเป็นหมูหมากาไก่ตกน้ำนี่ยังไงลอยป๋อ
อ่า
เด็กๆนะ
ครับผม
ลอยป๋อเลยไม่ตาย
อืม
นี่เสร็จจากนั่นแก
อ๋อส่วนใหญ่ยันตะกร้อหลวงปู่สุดยุคแรกๆเนี่ยท่านจะเป็นผ้ายันหรือว่าสัก
สักครับ
อ๋อสักกลางหลังที่เขาชอบสักกันนะครับ
สักกันแต่ไม่สวยนะชุดแรกๆไม่สวยหรอกเพราะว่าแก
อืม อืม
ก็เน้นด้วยมือแกแหละแต่ไม่สวยเบี้ยวมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ อืม
พอมา นานเข้านานเข้าชักสวยเข้าสวยเข้า
อืม
แล้วมา อาจารย์ยนต์นี่เป็นสมภารรอง
อืม
เลยให้เป็นสมภารอีกที
อ๋อ
ไปอยู่วัดนาฝาง แล้วก็ให้สักยันตะกร้อมาปลุกเสกที่หลวงพ่ออีกที
อ๋อเหรอครับ
ครับนี่อาจารย์ยนต์นะ
อาจารย์ยนต์นี่เสียไปแล้วครับ
เสียไปแล้วเนี่ยอยู่ข้างนี้
อ๋อที่ข้างๆนะใช่ไหมครับ
ครับ น่าลูกศิษย์แท้แก
อืม อ๋อเหรอครับ
ครับ
อืม แล้วยันตะกร้อนี่เริ่มโด่งดังช่วงไหน
มันดังตั้งแต่แกเริ่มสัก
อืม
อยู่ยงคงกระพันหนังเหนียว
อืม
เรียกว่า อะไรทำไม่ได้
อ๋อ
ขนาดโดนยิงตกน้ำ
อืม
สักไปเป็นตะลูกไปนะ
อ่า
แล้วมียันรอบๆยิงตกน้ำลุกขึ้นไม่ได้รุ่งเช้ามานี่หาหลวงพ่อเลย
อืม ครับผม
สักให้เต็ม
อ๋อไปสักมาสักเพิ่มอีกครับ
สักเพื่อไม่เต็ม
เออ
มันเป็นลูกแต่ก็อยู่อย่างเดียว
อ่า
แล้วข้างขอบก็เป็น
อืม
หนังสือเป็นขอบ
อ๋อ
แค่นั้นนะ
อืม ครับผม
แล้วมาเห็นยิงไม่เข้าใช่ไหมตกน้ำ
เออ
รุ่งเช้าก็มาเพิ่มสักเพิ่มพ่อสักให้เต็มที่เลย
อ๋อ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่กลางหลัง
ตั้งหลัง
เป็นลูกใหญ่ๆเลยครับ
ก็ไม่ใหญ่ลูกขนาดนี้
อ๋อแต่ก่อนลูกเล็กๆอืม
ครับ
อืม
มันเป็นที่ว่าหลวงพ่อแก นั่นแกไม่เอง
อืม
เพราะว่าแกถึงเห็นว่าเป็นยันที่ว่า มันหลายคาถามันอยู่ในตัวยันตะกร้อ
อ๋อ อืม
เรียกว่าส่วนรวมนี่หลวงพ่อก็เลยเอาแบบนี้เข้ามา
อืม ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของท่านไปเลย
เป็นเอกลักษณ์ของท่าน
อ๋อ
ก็เลยสักยันตะกร้อเลย
อืม
นี่ก็ สักมาตั้งแต่สมัยก็ยังหนุ่มๆสักเรื่อยมาเลย
อืมครับผม อ่า
ใครมาหาแกก็สักให้ใครมาหาแกก็สักให้
อืมครับผมแล้วเรื่องเสือเผ่น ยันเสือเผ่นอะไรเนี่ยมันมาได้ยังไงคุณลุง
เสือเผ่นนี่มันลักษณะที่ว่า แกปีขาน
อืม
ก็เลยสร้างเสือขึ้นมา
อืม
ท่านนั่งข้างบนก็ทำเสือข้างล่าง
อ๋อ
ก็เป็นรูปเสือเผ่นบ้างเสือหมอบเสือคู่เสืออะไรก็สุดแท้พวกเรา
อืม อ๋อ
ประดับขึ้น
อืมโอเค
แรกก็ไม่มีหรอก
อืม
อันนี้ก็ลูกศิษย์ก็ว่าแกปีขานก็เอาเสือมากำกับ
อืม อ๋อก็เลยกลายเป็นเสือเผ่น
กลายเป็นเสือเผ่นทำเป็นรูปเสือเผ่น
อ่า
นั่งใต้ฐานก็ไงแล้วก็ปั๊ม
อืม อ๋ออืม
ก็เลยเป็นเสือเผ่นเสือหมอบเสือคำราม
อืม
แต่ก็กลายเป็นเสือนั่นเสือนี่เลยใช่เราเรียก
อ่า อืม
ครับแต่ที่จริงนะแกนามสกุลของท่าน
อ่า
เรียกว่าปีขาน
อืม
ต้องเอาเสือกำกับ
อ๋อ
แล้วเสือเนี่ยนะใครเช่าไป3 คืนไม่พ้น3 คืนต้องเอามาคืน
เหรอครับ
ครับเสือใหญ่ที่ดำๆนั่น
อ๋อเป็นเพราะอะไรครับคุณตา
ก็มันขลังเลยสิ แต่ปลุกเสือก็ไว้อะ
อืม
เอาไปอยู่บนบ้านวิ่งกันขึ้นหมดทีลูกหลานมองเห็น
อ๋อ
เด็กก็ไม่กล้าขึ้น
อืม
ว่างๆก็ลงมาเที่ยวข้างล่างวิ่งโคตรกึ่งเลย
อ๋อเออ
ผลสุดท้ายกลัว
เออ
ลูกหลานไม่ขึ้นแล้วข้างบน
อืม
เลยต้องเอามาคืนวัด
อ๋อครับผม
เช่าไป 30,000 ก็ 30,000 ก็ไม่เอาแล้ว
อืม
ถวายวัดเลย
อืม ถ้าพูด
นี่คือเสือ
ถ้าพูดถึงจริยวัตรแต่ละวันหลวงปู่สุดท่านช่วงที่ท่านมีชีวิตเนี่ยท่านทำอะไรบ้างหรือว่ายังไงบ้าง
ท่านก็ไปวัดช่างลมมีธุระแกไปอยู่วัดช่างลม
อ๋อเหรอครับทำไมครับ
ก็ไปเรื่องแกนี่แหละ
อืม
เรื่องงานการอะไรต่ออะไรแกเป็น เจ้าคณะตำบลนี่
อ๋อครับผม
เจ้าคณะตำบลก็ต้องมีเรื่องอยู่เรื่อย
อืม
เดี๋ยวเจ้าคณะจังหวัดก็เรียกตัวไปแกก็ไป
อืม
กลับมาก็มาอยู่วัดธรรมดา
เออ อืมคุณตาทันตี๋ใหญ่อะไรช่วงนั้นไหมครับ
ครับ ตี๋ใหญ่ทัน
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนั้น
ตี๋ใหญ่นี่ เขามาธรรมดา
อืม
มาขอตะกรุด
อ่า
มาขอวัตถุมงคล แกก็ให้ไปผ้ายันกับตะกรุด
อืม
เรียกว่า ไม่ได้มีอะไรกันหรอก เหมือนฉันเนี่ยมาหาแก
อ่า
ก็มาขอวัตถุมงคล
อืม
แกไม่มีอะไรก็ให้ พยัน
อืม
กับตะกรุดไป
อ๋อ
ทีนี้ตัวเองไปทำไม่ดี
อ่า
ไปเป็นเสือเป็นอะไรหลวงพ่อ หลวงพ่อให้ผ้ายันเข้าไปแล้วก็
อืม
ตะกรุดนะ
เออ
แกเป็นเสือไปแล้ว
เออ
ว่าคำมันจะให้มันเป็นเสือเนี่ยก็ให้ไปคุ้มครองตัวมัน
อ่า
นี่มันมาเป็นเสือช่วยไม่ได้
อ่า
แกก็เลยพูด
อืม
มันก็เลยเอาผ้ายัน ไป
อืมแต่หลวงพ่อเคยลบเล้าไหมว่าให้เลิกหรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้บอก
อืม
มันสุดแท้แต่เขา
อ่า
เขาไม่ได้ให้เป็นเสือ
อืม
ให้ไป ป้องกันตัว
อืม
ไม่ใช่ว่าให้ไปปล้น
อืม
หรือทำไม่ดีไม่ร้าย
อืม
ให้ไปรักษาตัวเรา
ครับผม
จะทำอะไรตัวอะไรก็บอกแก
อืม อืม
ไม่ได้บอกให้เลิก
อ๋อแล้วช่วงที่ตี๋ใหญ่โดนยิงนี่คุณตาได้ไปดูไหมช่วง
ไปดูไม่ทัน
อ่า
เขาเอาขึ้นรถเก็บ
อ่า
ครับเลยไม่ได้ดู
ช่วงหน้าวัดนี่ใช่ไหมครับ
กอกธรรมโชติไง
อ๋อก่อนธรรมโชติ
ตรงเนี้ยที่หลุดสะพานไม่น้อยก็ถึงกรอกใช่ไหม
อืมอืม อ่า
ธรรมโชติแคมป์ไฟ
อ่า
นั่นแหละในกรอบ
อืม แล้วหลังจากนั้นรู้สึกว่า ชื่อเสียงของตี๋ใหญ่ที่มาหาหลวงปู่สุดเนี่ยก็จะมีพวกเกเรมาหาหลวงปู่เยอะหลวงปู่แกมีท่าทียังไงไหมครับ
แกไม่รู้หรอกว่าอย่าเกเรหรือไม่เกเรแก ให้
อืม
แกป้องกันตัวไม่ได้ให้ไปเกเร
อืม
แต่นี่พวกเรา มีเรื่องมีราวมันก็ต้องใช้
อืม
มันก็แทงไม่เข้ายิงไม่ออกอะไรต่ออะไรเลย
อืม คราวนี้สุดท้ายอยากให้คุณตาเชิญเชื้อเชิญคนที่อยากจะมาไหว้หลวงปู่สุดที่วัดกาหลงนะครับ ว่าตอนนี้มีอะไรบ้างเห็นว่าจะก่อสร้างรูปองค์ใหญ่อะไรยังไงบ้างครับ
ก่อสร้างองค์ใหญ่นี่ก็เสร็จแล้วกำลังทำแท่นนะ รูปพ่อองค์ใหญ่
อืม
ตอนนี้กำลังก่อแท่นขึ้น หล่อแล้วอะไรแล้วเรียบร้อยแล้ว สร้างแท่นขึ้นมา
อืม
เอาหลวงปู่ไว้
อืม
ไปสักการะบูชา
น่าจะเสร็จประมาณเดือน
เรือนจะเสร็จหรือเปล่ามันต้องทำระเบียงอีกร
อ๋อระเบียงครับอืม
อบตัวสำหรับไปปิดทองได้ถึงไง
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ได้ครับนี้เสือเผ่นหางงอครับ
ครับ นี่มันหลุมเสาห้า
อ๋อรับกับมือครับคุณตา
ครับ
อ๋อข้างหลังเป็นอะไรครับ
<laughs> ทางเราไม่เอาเจ็บ
อ๋อ
เอาแต่นี้
อ๋อข้างนี้ครับครับผม ตรงนี้ก็เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุดครับตรงนี้ก็จะเป็นตรงฐานครับเขาเริ่มเทแล้วนะครับ อันนั้นตัวด้านบนองค์นะครับแล้วก็รูปใบหน้าส่วนด้านข้างเนี่ย จะเป็นรูปมือนะครับก็จะ เป็นมือที่เหมือนนั่งสมาธินะครับหลวงปู่สุด เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับซึ่งหลังจากนี้เขาจะ ยกแล้วก็มาเรียงกันอีกทีหนึ่งก็จะมีคน ที่มาปิดทองกันเยอะแยะเลยครับซึ่งด้านนี้สามารถจอดรถได้ครับก็จะมีลานโล่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีลานโล่งแล้วก็มีน้ำมีร้านอาหารอยู่หน้าวัดนะครับถ้าเรามองอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นตัว วิหารด้านหลังเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่สุดนะครับเราสามารถเดินขึ้นไปปิดทองอะไรต่างๆได้ครับผม นี่นะครับนี่จะเป็นองค์ใหญ่ของหลวงปู่สุด ด้านหน้าก็จะมีบอกว่า หลวงปู่สุดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอันนี้ตรงนี้ ขออนุญาตขึ้นหน่อยนะครับพี่ อัน ครับ อันนี้ก็จะมีเดินขึ้นไปได้ครับแล้วก็สามารถไปยังด้านหน้าขององค์หลวงพ่อได้ครับผม เนี่ยนะครับ
ร้อนหน่อยครับ
อ๋อกำลังร้อนเลยครับพี่
ได้ครับ
ช่วงนี้คนมาเยอะไหมครับพี่
ก็เยอะครับ
อ๋อเยอะ เดี๋ยวหลังจากองค์ใหญ่เสร็จน่าจะคนเยอะกว่านี้นะครับ
ใช่ครับผมจะปรับสถานที่ใหม่
อ๋อ ด้านบนนี้ขึ้นไปถ่ายได้ไหมพี่
ได้ครับเชิญด้านบนได้ครับ
ครับผม เนี่ยนะครับเราก็จะ เดินไปยังด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู แต่ละชิ้นส่วนก่อนที่เราจะเห็น สำเร็จแล้วนะครับก็จะมีอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวฐานนะครับหลังจาก เสร็จสิ้นแล้ว นี้ก็องค์หลวงพ่อใกล้ๆครับเดี๋ยวเราจะซูมให้ดู นะครับเราก็จะเห็นรอย ริ้วจีวรต่างๆของหลวงพ่อนะครับที่เป็นองค์ใหญ่ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมยิงยาวให้ดูเลยดีกว่าครับอันนี้ก็จะเป็น ด้านบนนะครับก็จะมี เอกลักษณ์ของลูกเสือเผ่นอยู่ด้านนี้นะครับ เราจะเห็นลูกเขาก็จะมาปิดทองกันตรงนี้ครับก่อนที่จะขึ้นองค์เต็มๆซึ่งจะเป็นเรื่องยากมากในการที่จะปิดทององค์หลวงพ่อได้ครับ เนี่ยครับเราก็จะเห็นองค์หลวงพ่อเนี่ยครับ ใกล้ๆกันอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูรอบๆองค์ใหญ่นะครับซึ่งเราก็จะเห็นด้านหลังเนี่ย เป็นตัวฐานนะครับตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างก็ต้องระวังหน่อยครับผมเนี่ยนะครับก็จะ มีการเทแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นรูป จีวรเนี่ยนะครับผม ก็ค่อนข้างมีขนาดใหญ่ครับถ้าเทียบกับฝ่ามือผมนะครับ อันนี้นะครับ ค่อนข้างใหญ่มากครับ ส่วนตรงนี้เป็นฐานครับก็กำลังเร่ง ในการที่จะ เชื่อมต่อจุดส่วนฐานนะครับขององค์หลวงพ่อ ซึ่งจะอยู่หน้าวิหารที่เราจะเห็นองค์พระประธานด้านโน้นนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเห็น texture พื้นผิวเนี่ยนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นตู้โชว์พระเครื่องต่างๆของหลวงปู่สุดนะครับ ที่มี อันนี้เป็นรูปหล่อนะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้
เองนั่นแหละ
ๆอันนี้นะครับเป็นเหรียญ
แล้วก็ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระครู
เสือเผ่นอันนี้นะครับเหรียญเสือเผ่นเดี๋ยวแป๊บนึง
ที่ตั้งให้เป็นพระครู
นี่นะครับ
แล้วก็มาตั้งให้เป็นเจ้าคณะจังหวัด อยู่วัดกาหลงนี่ไม่ได้อยู่วัดเกต
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ
เพราะรถมันเมา อยู่วัดนี้ อยู่วัดนี้ก็ได้ เนี่ยจำพรรษาที่นี่ นะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องรางเสือเผ่นนะครับ
ตอนนั้น
ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับผม อันนี้ก็เป็นพระเครื่อง รุ่นใหม่ๆที่วัดกาหลงครับ ก็จะมี องค์ล็อกคล้ายๆล็อกเก็ตนะครับ ที่เป็นของหลวงปู่สุดนะครับ แล้วก็มียันต์ตะกร้ออะไรเงี้ย พี่อย่างผ้ายันต์ตะกร้อนี่เท่าไหร่พี่100นะครับผม อย่างผ้ายันนี้ก็100นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น รูปเสือเผ่นนะครับ ราคา100เหมือนกัน นอกนั้นก็เป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆ ซึ่งด้านหลังเป็น รูปยันต์ตะกร้อนะครับ
หยิบผ้าไตรมาด้วยนะครับผ้าไตร แล้วก็สังฆทานอีกชุดหนึ่ง ปัจจัยที่ถวายวัดเราใส่ตู้นะครับ ที่ไหนจะอุทิศให้พ่อแม่เรามีซองอยู่บนหลังตู้นะ